ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ทุกสิ่งล้วนเคลื่อนที่ทุกสิ่งล้วนสัมพันธ์กันและเบื้องหลังการค้นพบที่เปลี่ยนโฉมหน้าของฟิสิกส์ตลอดกาล มีชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนขอบเขตของความรู้ ชื่อของเขาคืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์ธรรมดา เขาคือชายผู้ท้าทายกฎฟิสิกส์ที่โลกเคยรู้จัก และปฏิวัติความเข้าใจเกี่ยวกับอวกาศ เวลาและพลังงานด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพที่กลายเป็นรากฐานของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ อิทธิพลของไอน์สไตน์ไม่ได้จำกัดแค่ในห้องทดลอง งานของเขาวางรากฐานให้กับนวัตกรรมที่เรายังใช้อยู่ทุกวันนี้ ตั้งแต่เทคโนโลยี GPS ที่ช่วยนำทางเราในทุกๆวันไปจนถึงการศึกษาหลุมดำและแม้กระทั่งโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เหนือสิ่งอื่นใดไอน์สไตน์ไม่ได้เป็นเพียงนักวิทยาศาสตร์ เขาคือสัญลักษณ์ของอัจฉริยะความอยากรู้อยากเห็นและการตั้งคำถามต่อทุกสิ่งบนโลกใบนี้ แต่ไอน์สไตน์มาไกลขนาดนี้ได้อย่างไร เขาเกิดมาเป็นอัจฉริยะเลยหรือไม่ อะไรคือแรงผลักดันให้เขาสร้างทฤษฎีที่เปลี่ยนโลก ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณเดินทางย้อนเวลากลับไปสำรวจชีวิตของชายผู้พลิกโฉมหน้าวิทยาศาสตร์ไปตลอดกาล อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เกิดเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 1879 ที่เมืองอูมในราชอาณาจักรวูร์เทมเบิร์กซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเยอรมัน ครอบครัวของเขาเป็นชาวยิวชนชั้นกลาง มีฐานะปานกลาง พ่อของเขาเฮอร์มาน ไอน์สไตน์เป็นนักธุรกิจที่ดำเนินกิจการเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า ส่วนแม่ของเขาเปาลีน ไอน์สไตน์ สกุลเดิม โค เป็นแม่บ้านที่รักดนตรีและมีพรสวรรค์ในการเล่นเปียโน ไอน์สไตน์มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อมาเรีย มายาไอน์สไตน์ ซึ่งเกิดในปี 1881 ทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมาตลอดชีวิต ในวัยเด็กไอน์สไตน์เป็นเด็กที่เงียบและพูดช้ากว่าเด็กทั่วไป จนพ่อแม่ของเขากังวลว่าเขาอาจมีปัญหาด้านพัฒนาการ บางครั้งเขาจะพูดคำบางคำซ้ำๆหลายครั้งก่อนจะพูดเป็นประโยคนิสัยนี้ทำให้ครอบครัวของเขาตั้งฉายาให้ว่า เดอะเดปเปเต้ แปลว่า เด็กทึ่ม อย่างไรก็ตามเมื่อโตขึ้นเขาสามารถสื่อสารได้ตามปกติ และในเวลาต่อมาได้กลายเป็นนักคิดที่ยอดเยี่ยม เมื่อไอน์สไตน์อายุ 5 ขวบเขามีอาการป่วยและขณะนอนพักฟื้นพ่อของเขาได้นำเข็มทิศอันหนึ่งมาให้เขาเล่นไอน์สไตน์รู้สึกทึ่งกับเข็มทิศที่สามารถชี้ไปทางทิศเหนือได้ตลอดเวลา โดยไม่มีแรงผลักที่มองเห็นได้เขาตั้งคำถามกับปรากฏการณ์นี้และเริ่มสงสัยเกี่ยวกับกฎของธรรมชาติ นี่ถือเป็นหนึ่งในประสบการณ์แรกที่จุดประกายความหลงใหลในฟิสิกส์ให้กับเขา ครอบครัวของไอน์สไตน์ย้ายไปเมืองมิวนิกในปี 1880 และพ่อของเขาก่อตั้งบริษัทอิเล็กโทรเทคนิเชฟาบริกเจ ไอน์สไตน์แอนด์เช่ซึ่งเป็นบริษัทผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่ออายุ 6 ขวบไอน์สไตน์เข้าเรียนที่โรงเรียนประถมปีเตอร์ชูในมิวนิกและเมื่ออายุ 8 ขวบเขาเข้าเรียนที่ลูอิตโพยิมนาเซียมซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมที่เน้นวินัยแบบเคร่งครัด ระบบการศึกษาของเยอรมนีในขณะนั้นเน้นการท่องจำและวินัยที่เข้มงวด ซึ่งขัดกับลักษณะนิสัยของไอน์สไตน์ เขารู้สึกว่าระบบการศึกษาแบบนี้เป็นอุปสรรคต่อความคิดสร้างสรรค์ของเขา อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะไม่ชอบระบบการเรียนแบบเข้มงวด แต่เขาก็มีพรสวรรค์ด้านคณิตศาสตร์และฟิสิกส์เป็นอย่างมาก และมักจะเข้าใจเนื้อหาได้รวดเร็วกว่านักเรียนคนอื่นๆ ในช่วงวัยเด็กไอน์สไตน์ได้รับอิทธิพลจากลุงของเขา จาคอบไอน์สไตน์ซึ่งเป็นวิศวกรและมักจะสอนเขาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ ลุงของเขาสอนวิชาพีชคณิตและเรขาคณิตให้ไอน์สไตน์ตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้เขาสนใจคณิตศาสตร์อย่างจริงจัง นอกจากนี้แม่ของเขายังปลูกฝังให้เขารักดนตรี โดยสอนให้เขาเล่นไวโอลินซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่เขาเล่นไปตลอดชีวิต เมื่ออายุประมาณ 12 ปีไอน์สไตน์ได้อ่านหนังสือคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ด้วยตัวเอง นอกเหนือจากที่เรียนในโรงเรียน หนังสือที่มีอิทธิพลต่อเขาในช่วงวัยเด็ก ได้แก่ หนังสือ Element of Euclid ซึ่งทำให้เขาหลงใหลในเรขาคณิต หนังสือของอารอนเบิร์นสเตนเกี่ยวกับธรรมชาติและฟิสิกส์ หนังสือของอิมมานูเอล คานซึ่งส่งเสริมแนวคิดเชิงปรัชญาของเขา เขายังศึกษาฟิสิกส์ระดับมหาวิทยาลัยด้วยตัวเองจากตำรา เช่น เมคานิก ของไฮริชเวเปอร์ ซึ่งช่วยให้เขาเข้าใจพื้นฐานของกลศาสตร์ ในช่วงต้นทศวรรษ 1890 ธุรกิจของพ่อของไอน์สไตน์ประสบปัญหาทางการเงิน และครอบครัวต้องย้ายไปเมืองมิลานประเทศอิตาลีในปี 1894 ไอน์สไตน์วัย 15 ปีต้องตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อเพื่อเรียนต่อที่มิวนิกหรือย้ายไปอยู่กับครอบครัว เขาเลือกลาออกจากโรงเรียนมัธยมในเยอรมนีโดยไม่มีประกาศนียบัตรและเดินทางไปอิตาลี ที่เมืองมิลานไอน์สไตน์ใช้เวลาเรียนฟิสิกส์ด้วยตัวเองและพยายามหาทางเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ต่อมาในปี 1895 เขาเดินทางไปเมืองอารัวประเทศสวิตเซอร์แลนด์และสมัครเข้าเรียนที่ Swiss Federal Polytechnic ในเมืองซูริก การลาออกจากโรงเรียนและการสมัครเข้าเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์ หลังจากลาออกจากลูอิตโพยิมนาเซียมในเมืองมิวนิกเยอรมนีไอน์สไตน์ย้ายไปอิตาลีในปี 1894 ขณะอายุ 15 ปีเขาใช้เวลาอยู่ที่เมืองมิลานกับครอบครัว แต่ก็รู้สึกว่าการไม่มีวุฒิการศึกษาทำให้เขาไม่มีโอกาสมากพอ เขาต้องการเข้าเรียนที่ Swiss Federal Polytechnic School ปัจจุบันคือ ETH Zurich Eidgenössische Technische Hochschule Zurich ในเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ อย่างไรก็ตามไอน์สไตน์ยังไม่สามารถสมัครเข้าเรียนได้ เนื่องจากเขายังไม่มีวุฒิการศึกษาระดับมัธยมปลาย ดังนั้นเขาจึงต้องสมัครสอบเข้าในปี 1895 ขณะอายุ 16 ปีผลปรากฏว่าเขาทำคะแนนได้ยอดเยี่ยมในวิชาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์แต่กลับทำคะแนนได้แย่ในวิชาภาษาต่างประเทศและวิชาศิลปศาสตร์ทำให้เขาสอบไม่ผ่าน อย่างไรก็ตามอธิการบดีของ Swiss Federal Polytechnic เห็นแววของเขาจึงแนะนำให้เขาไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาในเมืองอารัว ออเกากันโตนัลสคูล ก่อนเพื่อให้มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ของมหาวิทยาลัย การศึกษาในโรงเรียนอารัว 1895 ถึง 1896 ไอน์สไตน์เข้าเรียนที่โรงเรียนออเกากันโตนัลสคูลในเมืองอารัวสวิตเซอร์แลนด์ในปี 1895 ที่นี่มีระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่นและเปิดกว้าง ซึ่งแตกต่างจากระบบที่เข้มงวดในเยอรมนีอย่างสิ้นเชิง เขาชื่นชอบบรรยากาศการเรียนรู้ที่สนับสนุนความคิดสร้างสรรค์ ในช่วงเวลานี้ไอน์สไตน์เริ่มศึกษาทฤษฎีฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ขั้นสูงด้วยตัวเอง และเขียนเรียงความเรื่อง On the Investigation of the State of the Ether in a Magnetic Field ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจของเขาในฟิสิกส์ทฤษฎี ในปี 1896 ขณะอายุ 17 ปีไอน์สไตน์สอบผ่านหลักสูตรของโรงเรียนอารัวและได้รับวุฒิการศึกษามัธยมปลายพร้อม เกรดดีเยี่ยมในคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ จากนั้นเขาจึงสามารถสมัครเข้าเรียนที่ Swiss Federal Polytechnic ได้สำเร็จ ในปีเดียวกันนี้ไอน์สไตน์สละสัญชาติเยอรมันเพื่อหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารของจักรวรรดิเยอรมันทำให้เขาเป็นบุคคลไร้สัญชาติอยู่ระยะหนึ่งก่อนจะได้รับสัญชาติสวิสในปี 1901 ชีวิตใน Swiss Federal Polytechnic 1896 ถึง 1900 ไอน์สไตน์เริ่มเรียนที่ Swiss Federal Polytechnic ในเดือนตุลาคม 1896 โดยเลือกเรียนในสาขาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์เพื่อเตรียมตัวเป็นครูสอนฟิสิกส์ ผลการเรียนและทัศนคติต่อการศึกษา แม้ว่าไอน์สไตน์จะเป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์ด้านคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ แต่เขากลับไม่ค่อยสนใจเรียนในห้องเรียนและไม่ชอบระบบการเรียนที่ต้องท่องจำ เขามักจะขาดเรียนบ่อยและใช้เวลาอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ด้วยตัวเองมากกว่าฟังการบรรยายของอาจารย์ เขาเคารพอาจารย์ที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ เช่นแฮร์มัน มินคอฟสกี้ เฮอร์มัน มิงโกสกี้ นักคณิตศาสตร์ที่ต่อมาได้พัฒนาแนวคิด กาลอวกาศ Space Time บนพื้นฐานทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ชอบอาจารย์บางคนที่เน้นการสอนแบบดั้งเดิม เพื่อนและสังคม ในช่วงเวลานี้ไอน์สไตน์ได้พบกับมิเลวา มาริช ไมวามาริช นักศึกษาหญิงจากเซอร์เบียซึ่งเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในชั้นเรียนของเขา มิเลวาเป็นคนฉลาดและมีความสนใจในฟิสิกส์เช่นเดียวกับเขา ทั้งสองเริ่มเป็นเพื่อนสนิทกันและพัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นคู่รักในเวลาต่อมา ไอน์สไตน์ยังมีเพื่อนร่วมรุ่นที่สนิทอีกหลายคน เช่นมาเซล กรอสมัน มาเซล กรอสมัน นักคณิตศาสตร์ที่ช่วยเหลือเขาในช่วงที่เรียนและต่อมาได้ร่วมมือกับเขาในการพัฒนาทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป การศึกษานอกหลักสูตรและความสนใจพิเศษ แม้ว่าไอน์สไตน์จะไม่สนใจเรียนในระบบมากนัก แต่เขาก็อ่านตำราฟิสิกส์ทฤษฎีด้วยตัวเอง และศึกษาผลงานของนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก เช่น ไอแซค นิวตัน กลศาสตร์คลาสสิก เจมส์ เคลิร์ก แม็กซ์เวลล์ ทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้า ลุดวิก โบลซ์มัน กลศาสตร์สถิติ เขายังศึกษาทฤษฎีของเอิร์นสต์ แมทซึ่งตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับแนวคิดของนิวตัน และมีอิทธิพลต่อแนวคิดของไอน์สไตน์ในเวลาต่อมา ความท้าทายทางวิชาการ แม้ว่าจะเป็นอัจฉริยะด้านฟิสิกส์ แต่ไอน์สไตน์กลับไม่สนใจวิชาที่เขาไม่ชอบเช่นวิชาเคมีและวิชาปฏิบัติการทดลอง ส่งผลให้ผลการเรียนโดยรวมของเขาไม่ดีนัก เมื่อเทียบกับนักเรียนคนอื่นๆ มีบางครั้งที่เขามีปัญหากับอาจารย์ เช่นไฮริช เวเปอร์อาจารย์ฟิสิกส์ที่มองว่าเขาเป็นนักเรียนหัวแข็งและไม่ให้ความเคารพต่อระบบการศึกษา ซึ่งอาจส่งผลต่อโอกาสของไอน์สไตน์ในการหางานในอนาคต สำเร็จการศึกษาและก้าวสู่โลกของวิทยาศาสตร์ 1900 ในปี 1900 ไอน์สไตน์สำเร็จการศึกษาจาก Swiss Federal Polytechnic ด้วยเกรดเฉลี่ยปานกลางเขาสอบผ่านหลักสูตรฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ แต่ไม่ได้รับคำแนะนำที่ดีจากอาจารย์ ทำให้เขาหางานเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยไม่ได้ทันที การหางานหลังจบการศึกษา 1900 ถึง 1902 หลังจากสำเร็จการศึกษาจาก Swiss Federal Polytechnic ในปี 1900 ไอน์สไตน์หวังว่าจะได้งานเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยหรือผู้ช่วยวิจัย แต่เขากลับพบว่าการหางานเป็นเรื่องยากกว่าที่คาด สาเหตุที่ไอน์สไตน์หางานยาก ผลการเรียนไม่โดดเด่นแม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะด้านฟิสิกส์ แต่เขาไม่ค่อยตั้งใจเรียนวิชาที่ไม่สนใจ ทำให้เกรดเฉลี่ยโดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง ไม่มีจดหมายแนะนำจากอาจารย์เนื่องจากไอน์สไตน์มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนักกับอาจารย์บางคน โดยเฉพาะ Professor ไฮริช เวเปอร์ทำให้เขาไม่ได้รับจดหมายแนะนำงาน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสมัครงานด้านวิชาการ เศรษฐกิจตกต่ำในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เศรษฐกิจในยุโรปยังไม่มั่นคงทำให้ตำแหน่งงานในมหาวิทยาลัยมีจำนวนจำกัด ไอน์สไตน์จึงต้องทำงานพิเศษเพื่อหาเลี้ยงชีพ เช่น สอนพิเศษคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ให้กับนักเรียนมัธยม ทำงานเป็นครูสอนพาร์ทไทม์ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในเมืองวินเทอร์เทอร์ ทำงานช่วยเหลือพ่อของเพื่อนสนิทมาเซล กรอสมันในการคำนวณทางวิศวกรรม อย่างไรก็ตามงานเหล่านี้ไม่มั่นคงและเขายังต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงิน การได้งานที่สำนักงานสิทธิบัตรสวิส 1902 ในปี 1902 ด้วยความช่วยเหลือจากมาเซล กรอสมัน ไอน์สไตน์สามารถสมัครเข้าทำงานเป็น เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสิทธิบัตร Technical Expert Third Class ที่สำนักงานสิทธิบัตรแห่งสวิส Swiss Patent Office ในกรุงเบิร์นตำแหน่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับฟิสิกส์โดยตรง แต่เป็นงานที่ต้องตรวจสอบคำขอจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องจักรกล ไอน์สไตน์มองว่างานนี้มีข้อดีหลายอย่าง เช่น เป็นงานที่มั่นคงและมีรายได้ดีช่วยให้เขาสามารถเลี้ยงชีพและสนับสนุนครอบครัวได้ ใช้เวลาไม่นานในแต่ละวันทำให้เขามีเวลาศึกษาฟิสิกส์และทำวิจัยของตัวเองในเวลาว่าง ช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์การตรวจสอบสิทธิบัตรทำให้เขาได้ฝึกการคิดอย่างเป็นระบบและฝึกทักษะในการอธิบายแนวคิดทางเทคนิคอย่างชัดเจน แม้ว่าจะเป็นงานราชการที่ไม่เกี่ยวกับฟิสิกส์โดยตรง แต่ช่วงเวลาที่สำนักงานสิทธิบัตรแห่งนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของไอน์สไตน์ เพราะทำให้เขามีโอกาสคิดค้นแนวคิดใหม่ๆ โดยไม่มีแรงกดดันจากสถาบันการศึกษา ชีวิตส่วนตัวและการแต่งงานกับมิเลวา มาริช 1903 ความสัมพันธ์กับมิเลวา มาริช ไอน์สไตน์และมิเลวา มาริช ไมวา มาริช ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่สวิสเฟเดอรัลโพลิเทคนิคยังคงมีความสัมพันธ์กันแม้ว่าทั้งคู่จะต้องเผชิญอุปสรรคมากมาย โดยเฉพาะการคัดค้านจากครอบครัวของไอน์สไตน์ แม่ของไอน์สไตน์ เปาลีน ไอน์สไตน์ ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ เพราะมองว่ามิเลวาเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าและเป็นชาวเซอร์เบียซึ่งไม่ใช่ชาวยิว ความกดดันทางการเงินทำให้ไอน์สไตน์ลังเลที่จะสร้างครอบครัวในช่วงแรก อย่างไรก็ตามทั้งคู่ยังคงรักกันและในปี 1902 มิเลวาตั้งครรภ์ลูกคนแรกของพวกเขา เด็กหญิงคนนี้ชื่อลิเซลไอน์สไตน์แต่ข้อมูลเกี่ยวกับเธอหายไปจากประวัติศาสตร์ ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเธอเสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก หรือถูกส่งไปให้ครอบครัวบุญธรรมดูแล ในปี 1903 ไอน์สไตน์และมิเลวาแต่งงานกันอย่างเป็นทางการ และในปี 1904 พวกเขามีลูกชายคนแรกชื่อแฮนอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งต่อมากลายเป็นวิศวกรโยธาที่มีชื่อเสียง การวิจัยทางฟิสิกส์และปีมหัศจรรย์ Miracle Year 1905 แม้ว่าจะทำงานประจำที่สำนักงานสิทธิบัตร ไอน์สไตน์ก็ยังคงทำวิจัยทางฟิสิกส์ในเวลาว่าง เขามักจะใช้เวลาในช่วงเย็นและวันหยุดศึกษาทฤษฎีต่างๆ และทำการคำนวณทางคณิตศาสตร์ กลุ่มเสวนาทางวิทยาศาสตร์ โอลิมเปียอะคาเดมี ในช่วงเวลานี้ไอน์สไตน์ได้ตั้งกลุ่มเสวนาทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า โอลิมเปียอะคาเดมี กับเพื่อนสองคนคือมอริสโซโลวีนและคอนราดฮาบิช พวกเขาจะรวมตัวกันเป็นประจำเพื่ออภิปรายแนวคิดทางฟิสิกส์ ปรัชญาและคณิตศาสตร์สิ่งนี้ช่วยให้ไอน์สไตน์พัฒนาแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ของเขาได้เร็วขึ้น ปีมหัศจรรย์ของไอน์สไตน์ Annus Mirabilis 1905 ปี 1905 เป็นปีที่ไอน์สไตน์สร้างผลงานที่ปฏิวัติวงการฟิสิกส์ โดยเขาตีพิมพ์ 4 บทความสำคัญในวารสาร Annalen der Physik ซึ่งแต่ละบทความกลายเป็นรากฐานของฟิสิกส์สมัยใหม่ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก Photoelectric Effect อธิบายว่าพลังงานแสงมาในรูปของโฟตอน ซึ่งเป็นแนวคิดที่ทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบลในปี 1921 การเคลื่อนที่ของอนุภาคในของเหลว Brownian Motion เป็นหลักฐานยืนยันการมีอยู่ของอะตอม ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ Special Relativity เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับเวลาและอวกาศ สมการพลังงานและมวล E เท่ากับ mc ยกกำลังสอง แสดงความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานกับมวล ซึ่งเป็นพื้นฐานของฟิสิกส์นิวเคลียร์ ปี 1905 ถือเป็น Annus Mirabilis หรือ ปีมหัศจรรย์ ของไอน์สไตน์เพราะเขาตีพิมพ์บทความ4ชิ้นที่ปฏิวัติวงการฟิสิกส์และวางรากฐานสำหรับฟิสิกส์สมัยใหม่ แม้ว่าเขาจะยังเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสิทธิบัตรที่สำนักงานสิทธิบัตรแห่งสวิส แต่ผลงานเหล่านี้ทำให้เขากลายเป็นนักฟิสิกส์ระดับโลกในเวลาต่อมา ขีดขีดขีด 1. ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก Photoelectric Effect มากกว่าชื่อบทความ On a Holistic Point of View Concerning the Production and Transformation of Light ตีพิมพ์ มีนาคม 1905 ปัญหาทางฟิสิกส์ก่อนหน้านี้ ตามทฤษฎีคลื่นของแสงในยุคนั้นแสงควรจะค่อยๆ ถ่ายเทพลังงานให้อิเล็กตรอนทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากโลหะได้ แต่นักทดลองพบว่าแสงที่มีความยาวคลื่นต่ำ หรือความถี่สูง สามารถทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากโลหะได้ทันที โดยไม่ขึ้นกับความเข้มของแสงซึ่งขัดแย้งกับทฤษฎีคลื่น คำอธิบายของไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์เสนอว่าแสงมีลักษณะเป็นอนุภาคที่เรียกว่า โฟตอน เมื่อโฟตอนชนกับอิเล็กตรอนพลังงานของโฟตอนจะถูกถ่ายเทไปให้อิเล็กตรอนโดยตรง ถ้าโฟตอนมีพลังงานมากพอ ขึ้นกับความถี่ของแสง อิเล็กตรอนจะหลุดออกจากโลหะ ความสำคัญของบทความนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของกลศาสตร์ควอนตัม ทำให้ไอน์สไตน์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี 1921 นำไปสู่การพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยุคใหม่เช่นเซลล์แสงอาทิตย์และเซ็นเซอร์ภาพ ขีดขีดขีด 2. การเคลื่อนที่แบบบราวเนียน Brownian Motion มากกว่าชื่อบทความ On the Motion of Small Particles Suspended in a Stationary Liquid as Required by the Molecular Kinetic Theory of Heat ตีพิมพ์ พฤษภาคม 1905 ปัญหาทางฟิสิกส์ก่อนหน้านี้ นักชีววิทยาโรเบิร์ต บราวน์เคยสังเกตว่าอนุภาคเล็กๆ ในน้ำเคลื่อนที่แบบสุ่มแม้ไม่มีแรงภายนอกมากระทำ นักฟิสิกส์ไม่สามารถอธิบายได้แน่ชัดว่า การเคลื่อนที่นี้เกิดจากอะไร คำอธิบายของไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์ใช้ทฤษฎีจลน์ของก๊าซอธิบายว่าโมเลกุลของน้ำมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลา อนุภาคเล็กๆ ที่ลอยอยู่ในของเหลวถูกชนโดยโมเลกุลของน้ำอย่างต่อเนื่อง ทำให้มันเคลื่อนที่แบบสุ่ม ความสำคัญของบทความนี้ เป็นหลักฐานทางคณิตศาสตร์ที่พิสูจน์ว่ามีอะตอมและโมเลกุลอยู่จริง ช่วยให้วิทยาศาสตร์ยอมรับว่าสสารประกอบด้วยอะตอม มีผลต่อการพัฒนาเคมีฟิสิกส์และนาโนเทคโนโลยี ขีดขีดขีด 3. ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ Special Theory of Relativity มากกว่าชื่อบทความ On the Electrodynamic of Moving Body ตีพิมพ์ มิถุนายน 1905 ปัญหาทางฟิสิกส์ก่อนหน้านี้ ฟิสิกส์คลาสสิกของนิวตันอธิบายว่าเวลาและอวกาศเป็นสิ่งสมบูรณ์ แต่ทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กเวลล์บอกว่าความเร็วของแสงเป็นค่าคงที่เสมอ ไม่ว่าผู้สังเกตจะเคลื่อนที่หรือไม่ ซึ่งขัดแย้งกับกลศาสตร์นิวตัน แนวคิดของไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์เสนอว่ากฎของฟิสิกส์ควรเหมือนกันในทุกกรอบอ้างอิงที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ inertial frame ความเร็วของแสงคงที่เสมอสำหรับทุกคนไม่ว่าผู้สังเกตจะเคลื่อนที่อย่างไร ผลลัพธ์ที่ได้คือแนวคิดใหม่เกี่ยวกับอวกาศและเวลา ได้แก่ การยืดของเวลา time dilation เวลาจะเดินช้าลงเมื่อวัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้น การหดตัวของระยะทาง length contraction วัตถุจะสั้นลงในทิศทางที่มันเคลื่อนที่ ความสัมพันธ์ระหว่างมวลและพลังงาน E เท่ากับ max ยกกำลังสอง ความสำคัญของบทความนี้ เปลี่ยนแปลงแนวคิดเกี่ยวกับอวกาศและเวลา เป็นรากฐานของฟิสิกส์ใหม่ที่ใช้กับความเร็วสูง นำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยี GPS และการทดลองด้านฟิสิกส์อนุภาค ขีดขีดขีด 4. สมการพลังงานและมวล E เท่ากับ max ยกกำลังสอง มากกว่าชื่อบทความ Does the inertia of a body depend upon its energy content? ตีพิมพ์ กันยายน 1905 แนวคิดของไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์ค้นพบว่ามวล m และพลังงาน E เป็นสิ่งเดียวกัน ความสัมพันธ์นี้ถูกเขียนเป็นสมการ E เท่ากับ max ยกกำลังสอง ความสำคัญของสมการนี้ แสดงว่ามวลสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ และพลังงานสามารถเปลี่ยนเป็นมวลได้ นำไปสู่การพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และพลังงานนิวเคลียร์ ใช้อธิบายพลังงานที่เกิดขึ้นในดวงอาทิตย์และดาวฤกษ์ ขีดขีดขีด ผลลัพธ์จากปีมหัศจรรย์ 1905 แม้ว่าไอน์สไตน์จะยังไม่มีตำแหน่งทางวิชาการในปี 1905 แต่บทความเหล่านี้ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากนักฟิสิกส์ทั่วโลก ความสำเร็จหลังปี 1905 ในปี 1906 ไอน์สไตน์ได้รับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยซูริก ในปี 1908 เขาได้รับตำแหน่งเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยเบิร์น ในปี 1910S ผลงานของเขาได้รับการยอมรับมากขึ้น และนำไปสู่การพัฒนาทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ปี 1905 จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังจากปีมหัศจรรย์ 1905 ไอน์สไตน์ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และเส้นทางอาชีพของเขาก็เริ่มก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การได้รับตำแหน่งทางวิชาการ 1908 ได้รับตำแหน่งอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยเบิร์น 1909 ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ฟิสิกส์ทฤษฎีที่มหาวิทยาลัยซูริก 1911 ได้รับเชิญไปเป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยปราก 1912 กลับมาที่ Swiss Federal Polytechnic ที่ซูริก 1914 ได้รับตำแหน่งที่มหาวิทยาลัยเบอร์ลิน และเป็นสมาชิกของ Prussian Academy of Science ในช่วงนี้ไอน์สไตน์เริ่มพัฒนาทฤษฎีใหม่ที่สำคัญที่สุดของเขา ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป 1915 ไอน์สไตน์พบว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ 1905 ใช้ได้กับการเคลื่อนที่ที่มีความเร็วคงที่ แต่ยังไม่สามารถอธิบายแรงโน้มถ่วงได้เขาจึงพัฒนาทฤษฎีใหม่ที่สมบูรณ์ขึ้น ในปี 1915 ไอน์สไตน์เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป General Relativity ทฤษฎีนี้อธิบายว่าแรงโน้มถ่วงไม่ได้เกิดจากแรงที่กระทำกันโดยตรงเหมือนที่นิวตันเคยกล่าวไว้ แต่เกิดจากความโค้งของกาลอวกาศ Space Time มากกว่าวัตถุขนาดใหญ่อย่างดวงอาทิตย์จะทำให้กาลอวกาศรอบๆโค้งงอและทำให้วัตถุที่อยู่ใกล้เคียง เช่นโลกเคลื่อนที่ตามเส้นทางที่ถูกกำหนดโดยความโค้งนั้น การพิสูจน์ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป 1919 หนึ่งในข้อคาดการณ์ที่สำคัญของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปคือ แสงจากดาวฤกษ์ที่เดินทางผ่านสนามโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์จะถูกหักเห ในปี 1919 นักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษเซอร์อาเธอร์ เอ็ดดิงตัน เซอร์อาเธอร์ เอ็ดดิงตัน ได้ทำการสังเกตการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง ผลการทดลองพบว่าแสงจากดาวฤกษ์ถูกหักเหจริงซึ่งสอดคล้องกับการคาดการณ์ของไอน์สไตน์ ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก และไอน์สไตน์กลายเป็นบุคคลระดับโลกในทันที ชีวิตในอเมริกาและสงครามโลกครั้งที่สอง 1933 ถึง 1945 การอพยพไปสหรัฐอเมริกา 1933 ในปี 1933 พรรคนาซีนำโดยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจในเยอรมนี ไอน์สไตน์ซึ่งเป็นชาวยิวและวิพากษ์วิจารณ์นาซีอย่างเปิดเผย ทำให้ตกเป็นเป้าหมาย ไอน์สไตน์ลาออกจากตำแหน่งที่มหาวิทยาลัยเบอร์ลิน และอพยพไปสหรัฐอเมริกา ได้รับตำแหน่งที่ Institute for Advanced Study ที่มหาวิทยาลัยพรินสตัน จดหมายถึงประธานาธิบดีรูสเวลต์ 1939 ในปี 1939 นักฟิสิกส์ชาวฮังการีลีโอซิลาร์ดและนักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่า นาซีเยอรมนีกำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ พวกเขาขอให้ไอน์สไตน์ช่วยเขียนจดหมายถึง ประธานาธิบดีแฟรงคลินดี รูสเวลต์ จดหมายดังกล่าวเตือนถึงศักยภาพของระเบิดปรมาณูและกระตุ้นให้สหรัฐอเมริกาเริ่มต้นโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ มากกว่าจดหมายนี้นำไปสู่โครงการแมนฮัตตัน Manhattan Project ซึ่งประสบความสำเร็จในการสร้างระเบิดปรมาณู ความเสียใจของไอน์สไตน์ แม้ว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นให้เริ่มโครงการแมนฮัตตัน แต่ไอน์สไตน์กลับเสียใจอย่างมากที่วิทยาศาสตร์ของเขาถูกนำไปใช้สร้างอาวุธทำลายล้าง หลังจากที่สหรัฐอเมริกาใช้ระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ สิงหาคม 1945 ไอน์สไตน์กล่าวว่า มากกว่า หากฉันรู้ว่าสหรัฐอเมริกาจะทำแบบนี้ฉันคงไม่เซ็นจดหมายนั้น ช่วงบั้นปลายชีวิตและมรดกทางวิทยาศาสตร์ 1945 ถึง 1955 การเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพ หลังสงครามโลกครั้งที่สองไอน์สไตน์กลายเป็นแกนนำต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์ เขาสนับสนุนการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ระดับโลก เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งสภาผู้เชี่ยวชาญด้านนิวเคลียร์ Emergency Committee of Atomic Scientists การพยายามพัฒนาทฤษฎีสนามรวม Unified Field Theory ไอน์สไตน์พยายามรวมแรงโน้มถ่วงและแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าไว้ด้วยกันในทฤษฎีเดียวแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ทฤษฎีของเขาไม่สามารถอธิบายแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มและอย่างอ่อนได้ อย่างไรก็ตามงานของเขาวางรากฐานสำหรับฟิสิกส์ยุคใหม่เช่นทฤษฎีสตริง การเสียชีวิตของไอน์สไตน์ 1955 ในวันที่ 18 เมษายน 1955 ไอน์สไตน์เสียชีวิตที่โรงพยาบาลพรินสตัน ด้วยภาวะหลอดเลือดแดงใหญ่ในช่องท้องแตก ก่อนเสียชีวิตเขาเขียนสมการบนกระดานดำเกี่ยวกับทฤษฎีสนามรวม ศพของเขาถูกเผาตามความต้องการของเขาและเถ้าถูกโปรยลงในแม่น้ำ มากกว่าอย่างไรก็ตามสมองของเขาถูกเก็บรักษาไว้เพื่อการศึกษา และนักวิทยาศาสตร์พบว่าสมองของเขามีลักษณะพิเศษในบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับความสามารถทางคณิตศาสตร์ มรดกทางวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม อิทธิพลต่อฟิสิกส์ ทฤษฎีสัมพัทธภาพยังคงมีผลต่อฟิสิกส์ยุคใหม่ งานของเขามีบทบาทสำคัญในจักรวาลวิทยา ฟิสิกส์อนุภาค และเทคโนโลยี GPS อิทธิพลต่อสังคมและวัฒนธรรม ไอน์สไตน์กลายเป็นสัญลักษณ์ของอัจฉริยะ ภาพของเขา เช่นภาพแลบลิ้น กลายเป็นไอคอนของวัฒนธรรมป๊อป รางวัลและเกียรติยศ รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ 1921 ได้รับเลือกให้เป็นบุคคลแห่งศตวรรษของนิตยสารไทม์ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์